สวัสดีค่ะทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวขององค์หญิงองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพระราชธิดาของรัชกาลที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเจ้ายิ่งเยาวลักษณ์พระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 ที่ถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์เหตุทำผิดมหันตโทษนะคะ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์หรือพระนามเต็ม พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์อัครราชสุดาเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ต่อมาทรงถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์สาเหตุนั้นคืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ รัชกาลที่ 4 ทรงห่วงใยพระราชธิดาในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนารีในพระราชสำนักฝ่ายในทรงมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางกว่าพระราชนารีในรัชสมัยที่ผ่านมา เพราะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า จ้างแหม่มแอนนาเรียวโนเวนสุภาพสตรีชาวอังกฤษเข้ามาสอนภาษาอังกฤษและความรู้เกี่ยวกับเพศต่างๆ ทั้งยังทรงมีโอกาสได้พบปะสมาคมกับชาวต่างประเทศค่อนข้างจะอิสระนะคะ โดยเฉพาะพระราชนารีรุ่นใหญ่3พระองค์ ซึ่งทรงพระชนมพรรษาไล่เลี่ยกัน คือพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์อัครราชสุดา พระองค์เจ้าทักษิณชานราธิวาสบุตรี และพระองค์เจ้าโสมาวดีศรีรัตนราชธิดา พระเจ้าลูกเธอทั้ง3พระองค์นี้นะคะ ทรงมีโอกาสใกล้ชิดกับพระบรมราชชนกมากกว่าพระราชธิดาพระองค์อื่นๆ ในการเสด็จประพาสว่ากองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนปลายรัชสมัยแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนถึงความอิสระเสรีที่พระราชนารีเหล่านี้ทรงได้รับดังที่เซอร์แฮร์รี่ฮอตเล่าไว้ในบันทึกการเดินทางครั้งนั้นว่า ส่วนพระเจ้าลูกเธอ พระองค์หญิง3พระองค์ที่มีพระชนมายุสูงกว่า ก็ทรงพระโฉมสุภลักษณ์เสียแต่เสวยมาก ถ้าไม่ย้อมพระทนตามธรรมเนียมของชาวสยามแล้วก็ชมว่า เป็นสตรีที่ทรงกัลยาณีเลิศลักษณ์ทีเดียว เพราะกิริยามารยาทก็น่าชมและตรัสภาษาอังกฤษได้ทุกพระองค์นะคะ ท่ามกลางการเลี้ยงดูของพระเจ้าลูกยาเธอตามแบบสมัยใหม่นี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยถึงชีวิตในภายภาคหน้าของพระราชโอรสธิดาทุกพระองค์ ปรากฏความห่วงใยนี้ในหนังสือเทศนาพระราชประวัติพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 5 ความตอนหนึ่งว่า แต่พ่อขอเสียเป็นอันขาดทีเดียว คิดถึงคำพ่อสั่งสอนให้มากนักหนา อย่าสูบฝิ่น แลอย่าเล่นผู้หญิงที่ชั่ว อย่าเล่นเพื่อนกับใครเลย มีผัวมีเถิด แต่อย่าให้ปอกลอกเอาทรัพย์ของเจ้าไปได้นัก เมื่อจะเสด็จสวรรคตก็ตรัสฝากฝังพระเจ้าลูกเธอกับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริวงศ์เสนาบดีผู้ใหญ่ไว้ว่า ข้าเป็นคนลูกมากรากดก แล้วลูกก็ยังเล็กเด็กอยู่ ไหนคุณศรีสุริวงศ์ก็ได้อุปถัมภ์บำรุงข้ามา ถ้าข้าไม่มีตัวแล้วก็ขอให้คุณศรีสุริวงศ์ บำรุงลูกข้าเหมือนอย่างตัวข้า ขออย่าให้มีภัยอันตรายเป็นที่กีดขวางด้วยการแผ่นดิน ถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นข้อใหญ่ ขอแต่ชีวิตไว้ให้เป็นแต่โทษเนรเทศ ชะตาชีวิตของพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ แม้จะทรงมีความห่วงใยมากมายเพียงใดก็ตามนะคะ แต่วิถีชีวิตของแต่ละคนก็ย่อมต้องเป็นไปตามกรรมลิขิต ไม่เว้นฟ้าเว้นดินนะคะ ดังวิถีชีวิตของพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ พระราชธิดาพระองค์หนึ่ง ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์นะคะ ทรงเป็นพระราชธิดาประสูติแต่เจ้าจอมมารดาแพร ธิดาพระสำราญหฤทัย อ้าว ธรรมสโรช ข้าหลวงเดิม ซึ่งทรงให้ความไว้วางใจพระราชหฤทัยมากคนหนึ่ง นับเป็นพระราชธิดาพระองค์แรก ซึ่งประสูติเมื่อทรงพระบรมราชาภิเษกแล้ว เล่ากันว่าเป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเชี่ยวชาญวิชาด้านโหราศาสตร์จึงน่าจะทรงรู้ถึงชะตาของพระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทรงมีพระราชกระแสกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมขุนพินิจประชาราษฎร์ ความว่า ถ้าข้าได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินในขบวนพี่น้องทั้งหมด จะมีพระองค์หญิงหนึ่งองค์ และพระองค์ชายอีกหนึ่งองค์ ทรงกระทำความผิดเป็นมหันตโทษ ขอให้ไว้ชีวิตพระองค์เจ้าพี่น้องทั้งสององค์ด้วย คำทำนายปรากฏเป็นความจริงนะคะ เมื่อพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์นะคะ หรือที่ชาววังออกพระนามว่า เสด็จพระองค์ใหญ่หรือเสด็จพระองค์ใหญ่ยิ่ง ซึ่งอยู่ในฐานะพระเชษฐภคินี พระชนมายุได้กว่า 30 พรรษานะคะ ได้กระทำความผิดเป็นมหันตโทษ ดังความในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน ลงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ จ.ศ. 1248 หรือว่า พ.ศ. 2429 บันทึกไว้ว่านะคะ เกิดเป็นความเสื่อมเสียพระเกียรติยศ คือพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ซึ่งเดิมว่าเป็นโรคท้องมารนั้น ปวดครรภ์แลคลอดออกมาเป็นลูกชายที่เรือนภายใน พระบรมมหาราชวัง สมเด็จกรมพระภาณุพันธ์ กรมหมื่นนเรศวร กรมหมื่นอดิศร กรมหลวงดำรง ได้จัดการที่จะชำระพิจารณาการที่ได้เกิดขึ้นต่อไป แต่ลูกนั้นเอาออกไปไว้ที่วังกรมหมื่นอดิศรอุดมเดช เวลา 10 ทุ่ม สมเด็จกรมพระยานุพันธ์วงศ์วรเดช กรมหลวงเทววงศ์ได้ออกไปเมืองเพชรบุรี นำความนี้ออกไปกราบบังคมทูลพระกรุณา ส่วนการภายในนะคะ กรมหมื่นอดิศรได้สืบสาวชำระได้ตัวอีเผือก บ่าวพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ซึ่งเป็นผู้ชักสื่อ และอ้ายโตผู้ร่วงพระราชอาญามาถาม ได้ความว่ารักใคร่กันมาตั้งแต่ยังเป็นภิกษุอยู่ในวัดราชประดิษฐ์ จนอ้ายโตสึกมา พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ได้หาตึกให้อยู่ที่ถนนเจริญกรุงแล้วลอบปีนเข้าไปในพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาท เข้าไปนอนอยู่กับพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ได้4 คราว คราวละคืนบ้าง2 คืนบ้าง ได้มีเรื่องราวโดยพิสดาร หลังจากนั้นนะคะ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ก็โดนถอดฐานันดรศักดิ์นะคะ ครั้นทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วนะคะ ต่อมาอีก 2-3 วันนะคะ ได้เสด็จออกสั่งความผิดในวังคราวนี้ว่าทั้งคู่ประพฤติการชั่วอย่างอุกฤษ อย่างนี้เป็นมหันตโทษตามกฎมนเทียนบานว่า 1. ควรริบราชบาตรเป็นหลวง 2. ให้ถอดจากยศและบรรดาศักดิ์ 3. ลงพระราชอาญา 90 ที ก็คือเฆี่ยนนะคะ แล้วก็ประหารชีวิต นี่คือโทษของระบินกฎมนเทียนบานเดิมที่มีอยู่นะคะ แต่โดยที่ทางฝ่ายสตรีเป็นเชื้อพระวงศ์ยังทรงมีพระมหากรุณาอยู่จึงโปรดเกล้าให้เพียงริบราชบาตร สวิญญาณนกทรัพย์ อวิญญาณกทรัพย์เข้ามาเป็นของหลวงสำหรับจ่ายซ่อมแปลงพระอาราม และสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างไว้ ทั้งพระราชทานอภัยโทษเฆี่ยน 90 ทีก็คือ 3 ยก กับโทษประหารชีวิตนั้นให้ยกเสียด้วย เพียงแต่ให้ถอดจากยศบรรดาศักดิ์เจ้าลงมาเป็นหม่อม และก็เรียกชื่ออย่างคนสามัญธรรมดา เอาตัวจำไว้ณคุกข้างใน ก็คือสนมนะคะ นอกจากนั้นก็ให้ทำตามคำของลูกขุนผู้พิจารณาปรับโทษ ซึ่งหมายถึงฝ่ายชายผู้ร่วงพระราชอาญาจะต้องรับโทษตามกฎมณเฑียรบาลทุกประการ ความผิดมหันตโทษครั้งนั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงทำตามพระราชกระแสขอร้องของสมเด็จพระบรมราชชนกแล้วทุกประการ และ ยังทรงมีพระราชดำริป้องกันเหตุการณ์ไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอยขึ้นอีกนะคะ ดังปรากฏข้อความในพระราชบัญญัติเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์และพระราชสำนักฝ่ายในความว่า ห้ามมิให้พระภิกษุสงฆ์ที่มีพรรษาต่ำกว่า 20 หมายถึงบวชมายังไม่ถึง 20 ปีนะคะ ห้ามมิให้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังชั้นใน ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ อุบาสิกาผู้ใฝ่พระธรรมเพียงใดก็ตามนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่า 40 แล้วไซร้ห้ามมิให้ออกมาฟังเทศน์ถืออุโบสถศีลที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นอันขาด ประกาศมาณวันศุกร์เดือน 3 แรม 11 ค่ำปีจอ อัฐศก ศักราช 1248 อันเป็นวันที่ 6644 ในรัชกาลปัจจุบันก็คือรัชกาลที่ 5 นะคะ แม้เหตุการณ์จะผ่านพ้นมาแต่ว่าความหม่นหมองในพระราชหฤทัยก็ยังคงอยู่ เห็นได้ชัดในพระราชหัตถเลขาที่ ทรงกราบทูลกรม พระปรเรศวชิราลงกรณระบายความทุกข์เรื่องของบ้านเมืองเกี่ยวกับข้อบาดหมางระหว่างวังหลวงกับวังหน้า มีข้อความที่ทรงกล่าวถึงพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ว่า เห็นท่านพระองค์ใหญ่ยิ่งเยาวลักษณ์ครั้งนี้ ก็โทรมมากทีเดียว กลัวหม่อมฉันจะเป็นบ้าง แต่จะเพียงนั้นหรือจะยิ่งกว่านั้นก็ไม่ทราบ ข้อความในพระราชหัตถเลขาบ่งบอกถึงความไม่สบายพระทัยของพระองค์ และสภาพของพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าคงจะทรงทุกข์ร้อนและตรอมพระทัยในเหตุการณ์ครั้งนั้น จนสิ้นพระชนม์เมื่อพ.ศ. 2429 รวมพระชนมายุเพียง 35 พรรษา ถ้าจะว่ากันไปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุอยู่ เหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะหากไม่เป็นความรู้สึกรักและเกรงพระทัยอันเป็นธรรมดาของลูกที่มีต่อพ่อแล้ว ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะบอกเหตุว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็คือพระราชดำริที่ก้าวไกลและทันสมัยเข้าพระทัยความเป็นไปของโลกและความเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์เป็นอย่างดีดังปรากฏในหลักฐานเอกสารหลายแห่ง เช่น ในประกาศพระราชทานอนุญาตให้ข้าราชการฝ่ายในทูลลาออก นอกราชการได้มีความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าคิดจะเปลื้องความลำบากที่ผู้หญิงเป็นอันมาก มาต้องยัดเยียดเบียดเสียดกันอยู่เปลืองอายุไป และผู้หญิงที่เป็นเมียข้าพเจ้าอยู่ก่อนลาออกไปมีผัวอยู่ข้างนอกกันหลายคน ตัวของหญิงเหล่านั้นกับข้าพเจ้าก็ดีกันหมด ไม่ได้ขัดเคืองกระดากกระเดื่องกับใคร และในพระบรมราโชวาทที่โปรดพระราชทานแก่พระราชธิดา ก็มีข้อความว่าอย่าเล่นเพื่อนกับใครเลย มีผัวมีเถิด จากหลักฐานพระราชดำรินี้จึงทำให้น่าที่จะคิดได้ว่าหากทรงมีพระชนมายุยืนยาว ความเปลี่ยนแปลงในพระราชสำนักฝ่ายใน เกี่ยวกับการที่พระราชธิดาจะทรงอภิเษกสมรสตามพระทัย โดยความเห็นชอบของพระบรมราชชนกอาจเกิดขึ้นในรัชกาลนี้ก็เป็นได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ EP นี้นะคะก็ดิฉันก็นำเสนอจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์นะคะทำผิด กฎมณเฑียรบาลนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะจะต้องโดนถอดยศ ถอดฐานันดรศักดิ์นะคะ แต่ว่า เสด็จพ่อนะคะยังทรงเมตตาอยู่นะคะ ก็เลย ลดโทษให้นะคะ จนเหลือโดนถอดฐานันดรศักดิ์อย่างเดียวนะคะ ไม่โดนโทษประหารชีวิตนะคะ แล้วก็ส่วนผู้ชายนะคะที่ทำผิดนะคะ ก็โดนโทษ ไปตามระเบียบนะคะ EP นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดในเรื่องราวที่ดิฉันนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณข้อมูลจากศิลปะ magazine.com นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ